สวัสดีจ้า สวนผักป้าเจี๊ยบสวัสดีจ้า วันนี้เราก็ พามาอัปเดตสวนของเราว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างเนาะ ตอนนี้กะเพราก็โตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีเพิ่มก็คือ นี่เรากำลังปลูกใหม่นะคะ เพิ่งปลูกได้สองวัน กุ้ยช่าย เพิ่งปลูกได้สองวันนะคะ กำลังเริ่ม อันนี้ก็คือหอม แปลงใหม่ของเรากำลัง นะคะ ไปดูแถบนู้นวันนี้ก็มา ดายหญ้ารอบๆแปลงให้เขาด้วยนะคะ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแปลง ใบ ตั้งโอหรือขึ้นช่าย ใช่ไหม ใช่เนาะ และนี้ก็เป็นผักชี แปลงใหม่ของเรา กำลังเริ่มแล้วนะจ๊ะ เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ไปดูด้านโน้นกันเนาะ อันนี้เป็นโหระพาค่ะ ขึ้นเยอะแยะมากมาย ใครอยากได้ เอาไปปลูก มารับได้เลยนะจ๊ะ เยอะมากค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นเยอะขนาดนี้ และนี่ก็เป็นมะเขือจ้า ก็มาดูเนาะ ด้านนี้ก็เป็นผักชีของเราอีกหนึ่งแปลง และด้านนี้ก็เป็นผักชี ลาวจ้ะ และด้านนี้ก็เป็นผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ ด้านนั้นก็เป็นกวางตุ้ง แล้วก็บวบที่เขาขึ้นเอง ด้านนี้ก็เป็นต้นหอม อันนี้เป็นมะเขือเทศน้องใหม่นะจ๊ะ เพิ่งจะเริ่มปลูก อันนี้เป็นมะเขือเทศ เขาโตแล้ว อันนี้เริ่มโต ออกดอกแล้วค่ะ ต้นแค่นี้ สตอมาก นี่เป็นผักบุ้งผักกาดเขียว สตอจริงๆ ต้นแค่นี้ออกดอกแล้วค่ะ มะเขือเทศ แต่เป็นมะเขือเทศอะไรไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้เป็นบวบนะจ๊ะ บวบก็สตอจริงๆค่ะ ออกดอกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งต้นนะจ๊ะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้แล้ว ใครอยากได้มาที่สวนจ้ะ ใครอยากกินกวางตุ้งต้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริก โอ้ ก็มาอัปเดตให้ดู กัน นะจ๊ะว่าผักเราโตไปขนาดไหนแล้ว เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู พริกขี้หนูนะจ๊ะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนมีใครอยากได้ไหมเอ่ย ถ้าใครอยากได้ต้นเล็ก ไปปลูกพริกขี้หนูไปปลูกขอเชิญที่สวนผักป้าเจี๊ยบนะจ๊ะ มารับได้เลยนะจ๊ะ แจกฟรีจ้ะ พริกขี้หนูสวน แจกฟรีจ้ะ เยอะมาก อ่า วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครอยากได้มารับนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ